ดีค่ะ อันนี้เนาะค่ะ อันนี้คือบอนสีจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกคน มาดูนะคะ บอนสีจังหวัดศรีสะเกษซึ่ง อ่า แต่ก่อนของแม่กำนันนี่ต้นหมักใหญ่เนาะค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ <laughs> เออต้นใหญ่ๆเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปแม่กำนันก็สิเห็นเนาะ อ่า ย้อนขึ้นไปก็สิเห็นต้นใหญ่ๆค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นกฎธรรมชาติของบอนสีเนาะค่ะ กฎธรรมชาติของบอนสี อ่า ที่มีการยุบใบลง ก็เกิดจากสาเหตุหลายอย่างเนาะค่ะ เกิดจากสาเหตุหลายอย่าง ซึ่งบอนสีจังหวัดศรีสะเกษนี่ปกติจะอยู่ในตู้เนาะค่ะ อ่า ซึ่งบอนในตู้ บอนในตู้ ตามที่เคยเลี้ยงมา อ่า ระยะเวลาเลี้ยงมาประมาณจากเกือบสิสองปีแล้ว บอนในตู้มักสิบ่ค่อยมีปัญหาเนาะค่ะ บ่ บ่ บ่ค่อยมีปัญหา บ่ค่อยพบเนาะค่ะเนาะ แต่สิยังคงสวยงามอยู่คือเก่านอกจากว่าเขาสิใบหลายแล้วเราก็สิตัดทิ่ม แต่ว่าจังหวัดศรีสะเกษต้นนี้เนาะค่ะ อ่า อาจสิมีปัญหาล่ะ เพราะว่าเขาเหลืออยู่ใบเดียวแหม <laughs> เพราะว่าแม่กำนันบ่ได้อยู่ดูแลในระยะเวลาเกือบสิสองเดือน หรือว่าเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็น่าจะสองเดือนนั่นล่ะเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังงามดีอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ก็ยังงามดีก็ยังต้นใหญ่อยู่คือเก่า พอเราถิ่มปละละเลยปล่อยปละละเลยบ่ได้ดูแล ก็บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับจังหวัดศรีสะเกษค่ะ กลับมาเที่ยวนี้เหลืออยู่ใบเดียวเด้อค่ะเด้อ <laughs> จังหวัดศรีสะเกษต้นใหญ่ๆเหลืออยู่ใบเดียวเนาะค่ะ ที่นี่แม่กำนันก็สิมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเขาเกิดอิหยังขึ้นกับจังหวัดศรีสะเกษเนาะ ซึ่ง อ่า อาจสิ อาจสิมีการรากเน่าก็ได้นะคะใครจะไปรู้เนาะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นได้ อ่า มันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ทีนี้เราก็จะมากำลังขึ้น
พบว่าเขามาดูกัน
นี่ แต่แม่กำนันก็จะรื้อดูเนาะ อ่า รื้อดูค่ะ รื้อดู อันนี้วัสดุปลูกเขาก็ยัง อันนี้คือใบก้ามปูหมักนะคะ เนี่ย ก็ยัง ก็ยังคงสภาพดีอยู่นะคะ ไม่ได้แน่นไม่ได้อะไรเนาะ สำหรับข้างบน แต่ข้างล่างก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เห็นรากแล้ว วัสดุปลูกก็ไม่ได้ ไม่ได้แน่นนะคะ อ่า โอ้โห เนาะ มันจะเป็นการยุบตัว มันจะเป็นการยุบตัวของ อ่า ต้นบอนหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ย เห็นแล้ว เห็นหน่อแล้วนะคะ เนี่ย เห็นหน่อกำลังโผล่มาเห็นไหมคะ นี่ เห็นหน่อกำลังโผล่มาเลย นี่นะคะกำลังโผล่มาเลย
ปัญหาแล้ว
เห็นตัวปลวกนะคะน่ะ มันจะมีปลวก มีมด มีแมลงเนาะ แม่กำนันเห็นปลวกนะคะ คงจะ คงจะ เออ ปลวกคงจะกัดนะคะ ตรงนี้ อ่า หัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่เนาะ แต่ดินกับบ่แน่นเด้อค่ะเด้อ ดิน ดินไม่แน่นนะคะ อ่า ดินปลูกไม่แน่น นี่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราใหม่เนาะ แล้วเรานำกลับมาใช้ใหม่ก็ได้เนาะ สำหรับดินนะคะ นี่ อ่ะ เราได้รื้อแล้วเราก็รื้อไปเลย เราจะรื้อไปเลยว่า หัวเขาจะใหญ่ขนาดไหน <coughs> นี่ นี่เลยนะคะทุกคน หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ นี่ นี่ก็คือ หัวบอนจังหวัดศรีสะเกษของแม่กำนันเด้อ หัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> หัวใหญ่ใหญ่จ้า หัวใหญ่ใหญ่ อันนี้เขาล้างทำความสะอาดแล้วๆก็เพราะสาเหตุเด้อค่ะเด้อ ก็เพราะสาเหตุว่าเป็นหยังบอนจังหวัดศรีสะเกษของแม่กำนันคือยุบใบแล้วก็มี อ่า เหลืออยู่ใบเดียวเนาะ นะคะ ก็รู้สาเหตุ นี่ก็คือสาเหตุนะคะ ทุกคน เพราะว่านี่เพิ่นบ่มีบ่บ่ไม่มีรากเลยสักรากเดียวนะคะ อันนี้คือรากที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ย ที่เขากำลังงอกขึ้นมาใหม่เพื่อที่ เนี่ย จอมเขาก็กำลังขึ้น หน่อเขาก็กำลังขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือที่เขางอกขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยสัก สัก สักรากเดียวนะคะ อ่า มันเป็นสาเหตุให้ต้นบอนเรายุบตัวนะคะ อ่า นอกจากจะยุบตัวโดยธรรมชาติแล้ว เขาก็ยังมีสาเหตุที่ทำให้เขายุบตัวด้วยนะคะ คือรากเน่านะคะ ก็ยังดีว่าหัวเขายั่งเนาะ หัวบ่ได้เน่าเด้อค่ะ หัวดีดี ปกติแล้วแม่กำนันก็สิผ่าหัวล่ะเนาะ อ่าก็สิผ่าหัว แต่มื้อนี้แม่กำนันบ่ผ่าหัวดอก อ่า เพราะว่าสถานที่ อ่า อ่า แม่กำนันมื้อนี้สิบ่ผ่าหัวเด้อค่ะ ก็สิแกะหน่อออกมาแล้วก็สิยก เขาเอิ้นว่าตัดจอมเนาะ ปาดจอมค่ะ ปาดจอม บ่ผ่าหัวเด้อค่ะเด้อ แต่สิตัดจอมเนาะค่ะ อันนี้คือ อ่า หน่อหนึ่ง ถ้าผ่าได้หลายเด้อค่ะเนี่ย ได้หลายร้อย ได้หลายร้อยต้นเนาะ สำหรับจังหวัดศรีสะเกษ อ่า ถ้าผ่าก็ได้ ได้หลายร้อยต้นอยู่ เขาออกไป นี่ อ่า เอาแช่น้ำปูนใสสักก่อนเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำปูนใส อันนี้น้ำปูนใสแม่กำนันเฮ็ดไว้ จะโดดแล้วใสแก้วเลยค่ะ แช่น้ำปูนใสจักหน่อยก่อน แล้วที่นี่ก็สิตัดจอมเนาะค่ะเนาะ ตัดจอม ปาดจอมเลยค่ะ เป็นการขยายพันธุ์อีก อีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับบอนสีคือการนอกจากการ อ่า แยกหน่อ แล้วก็ผ่าหัวแล้ว หั่นแว่นแล้วยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลมากๆก็คือ ตัดจอมยกจอมนี่แหละเออเอาจอมเขาออกไปเนาะค่ะเนาะ ปาดจอมเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน
เนี่ยนะ ปาดจอมแล้วทีนี้ อ่า เราจะผ่าก็ได้หรือว่าเราจะ เอาเอาอันนี้ไปฝังเลยก็ได้ อ่าเราเราแช่น้ำปูนใส่ไว้ก่อนแล้วเราก็มาทาปูนแดงเนาะ วัสดุปลูกแม่กำนัน ก็จะมีดินปลูก ดินใบไม้มักนี่แหละดินปลูก ที่ ร่วนซุยมากๆเลยนะคะอันนี้คือดินปลูกมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆนะคะ แช่น้ำแล้วนะคะแช่น้ำแล้ว น้ำสุดท้ายก็แช่น้ำส้มควันไม้นะ น้ำส้มควันไม้ แล้วก็อันนี้คือมูลไส้เดือนนะคะนิดนึง มูลไส้เดือนนิดนึงนี่ก็ใส่บ่มีกับบ่ใส่ด้วยค่ะแม่กำนันมีก็เลยใส่เนาะ มูลไส้เดือนนิดนึงแล้วก็อันนี้เลยค่ะ ถ่านเนาะผงถ่านถ่านก้อนเล็กๆมาผสมด้วยเพื่อ จะทำให้ดินเขาร่วนซุยแล้วก็ถ่านเนี่ย อ่าเขาก็ช่วยกันมดกันแมลงได้ด้วยนะคะสำหรับถ่าน ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งที่แม่กำนันจะใส่ในวันนี้นะคะเปลือกไข่ค่ะทุกคน
อันนี้คือ
อันนี้คือเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่เขามีโปรตีนนะคะเราก็จะใส่ นี่จะใส่เปลือกไข่ผสมลงไปด้วยกันนะคะ สำหรับ ดินที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ อันนี้ปลูกปลูกได้ อ่า ปลูกได้เลยนะคะปลูกได้เลย ถ้าเราผ่าเราก็จะมีวัสดุผ่า อีกนะคะหลังจากที่อ่า
อีกต่างหาก
บอนเราทาปูนแดงไว้แล้วเขามี อ่าอันนี้นะคะ นี่ อาจจะไม่แห้ง ก็พอประมาณนะคะเนี่ยให้เขา แห้งพอประมาณแบบนี้เราก็ เอามาปลูกได้เลยค่ะ อ่าสำหรับหน่อเขา เราก็เอามาเรียงเรียง เรียงรากเขาให้ดีๆนะคะ จับให้อยู่ตรงกลาง อ่าแล้วรากเขาจัดระเบียบรากเขาให้ดีๆ นะ นี่ก็ ใส่วัสดุปลูกเราไปเลยค่ะ นี้ แม่กำนันจะไม่รดน้ำนะคะเพราะว่า ในวัสดุปลูกของเขามีความชื้นอยู่แล้ว อ่ารอบนี้จะไม่รดน้ำนะคะ มันมีความชื้นอยู่แล้วแล้วแล้ว เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะแม่กำนันก็จะ อ่า เอาใส่ตู้อบบอนสีนะคะเอาใส่ตู้อบไปเลยค่ะ ไม่ได้รดน้ำนะคะอันนี้คือ จอมนะคะ อ่าเราก็เอามาใส่ตรงกลาง ก็จัดเรียงรากเขาให้ดีๆนะคะ
แบบนี้เลย
ทำกันดูนะคะ ลองทำกันดูถ้าหากว่าพบ พบเห็นบอนสีของเราที่มันยุบตัวลง เราก็ก็พลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสเอามาทำจำนวนนะคะ ไม่ว่าจะได้มากได้น้อย เราก็ได้จำนวนเพิ่มนะคะ ค่ะแม่กำนันไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ